Magic Face เป็นนวัตกรรมที่ช่วยลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่มีโครงสร้างแบบกึ่งเปิดขนาด 100 ตารางเมตร ที่มีการติดตั้งเครื่องกรองฝุ่นและควบคุมการไหลเวียนของอากาศ โดยที่ฝุ่น PM 2.5 จากภายนอกไม่สามารถเข้ามาได้ หรือเรียกได้ว่าเป็นโซนนิ่งพื้นที่อากาศสะอาด แม้ว่ารอบๆนั้นจะมีค่าฝุ่นเกินมาตรฐานก็ตาม ลมจากข้างนอกเนี่ยจะดูดเข้าเครื่องนี้เครื่อง 1 2 3 4ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะผ่านระบบกรองอากาศค่ะก่อนจะปล่อยเข้ามาในภายในพื้นที่ตัวโครงสร้างที่มีลักษณะเฉพาะที่เป็นการรับอากาศจากด้านข้างให้ออกสู่ด้านบนให้อากาศภายในพื้นที่เนี่ยเสมือนเราอยู่ภายนอกเพราะมีการไหลเวียนของอากาศที่สูงนะคะเลยที่เราไม่ต้องกังวลต่อฝุ่น PM 2.5 ที่สูงเกินมาตรฐานนวัตกรรมเทคโนโลยีการตกตะกอนเชิงฟ้าสถิตเป็นการสร้างประจุให้ไปจับกับฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ดักจับฝุ่นเนี่ยให้ไปติดที่แผ่นเพลทที่เป็นขั้วตรงข้ามนะคะเราใช้ประจุลบซึ่งประจุลบเนี่ยเป็นมิตรกับคน
นำร่องใช้และเก็บข้อมูลไปด้วย 7 เดือนที่สวนจตุจักรกรุงเทพเป็นต้นแบบสวนนันทนาการอากาศสะอาดเพื่อเมืองน่าอยู่ให้ประชาชนได้แวะเข้ามาพักปอดช่วงวิกฤตฝุ่น PM 2.5
แค่เดินผ่านแล้วเห็นนะเนี่ยประชาชนก็ตื่นตัวแล้วเรื่องเฮ้ยมันคืออะไรอ๋อมันก็คือเรื่องของการป้องกันสุขภาพจากฝุ่น ก่อนที่จะเข้าไปข้างในมันก็จะมีจอให้ดูระหว่างค่าฝุ่นในปัจจุบันข้างนอกกับข้างในแค่เปรียบเทียบแค่นี้มันก็เป็นประโยชน์ในเชิงการเข้าใจของปัญหาของฝุ่น PM 2.5 นะครับก็เลยคิดว่าอันนี้ได้ทั้งประโยชน์สำหรับการที่มาใช้จริงป้องกันสุขภาพจริงแล้วก็การสร้างความตระหนักเกี่ยวกับเรื่องฝุ่น PM 2.5 ในกรุงเทพ
กรุงเทพมหานครย้ำมาตรการแจ้งเตือนให้เร็วลดปัญหาต้นทางและป้องกันสุขภาพ
เนี่ย RBKK เนี่ยเราก็มีการคาดการณ์ด้วยว่าภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยพรุ่งนี้วันถัดไปเนี่ยค่าฝุ่นจะเท่าไหร่นะครับเพื่อที่อันนี้สำคัญมากเพราะว่าคนจะได้เตรียมตัวถูกคือเราใช้ 15 เขตนะครับที่เกิน 75 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรคือสีแดงตามเกณฑ์คือถ้า 15 เขตเกินปุ๊บเราก็ประกาศคือตอนนี้เรามีเครือข่ายประมาณ100 กว่าบริษัทนะครับรวมทั้งหมดเกือบ 50,000 คน
เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อม เราไม่ได้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ